ป๊าดต้มอึ่งเป็นตาแซ่บคักตามใจอุ้มเลยทีนี่
ป๊าด ตามใจอีหยังฉันเฮ้ย ฉันบอกว่าอย่างไรมื้อเช้าน่ะ
เอ้าก็คุณบอกว่าให้เฮ็ดแนวกินตามหน้าตาคุณแม่อุ้มเมื่อฉันก็เฮ็ดแล้วเดะนี่ต้มอึ่งนี่
หน้าตาฉันออกจะอินเตอร์ ไม่เห็นตีนี่ออกจะสวย มาเข้ากันแล้วกับต้มอึ่งอย่างฉันนี่ต้องเข้ากันกับพิซซ่าทอดไก่หรือสปาเกตตีอย่างไปยังสันน่ะน่ะ
เอ้าบ่รู้แล้วเนาะเมื่อฉันเห็นหน้าคุณเมื่อฉันก็นึกถึงต้มอึ่งแม่อุ้ม เนาะเนาะ
อย่าเว่าเด้อศูนย์เนี่ย
มากินอีหลีติอุ้ม
บ่
มากินอีหลีติ
กินด้วย
ถ้ากินสองคนก็ได้อุ้ม
บ่ ฉันศูนย์ ฉันศูนย์แล้ว กินก็กิน
มากินก็มากิน ป๊าด แซ่บแห้งอิ่มเตะสดน้ำเบิ้ง ป๊าดเพีย อิ่มตักน้ำจิ้มให้นะ มา
เห็นแล้วคนขิ้งลุก
ป๊า
ยังไม่กินลง
ด โห กินแล้วเด้อชิมเลย ป๊าด อืมแซ่บปะอุ้ม
อุ้ยอุ้มอิ่มมันก็ยังไม่กล้ากินแต่ละคนขิ้งลุกหมดแล้วนี่
แซ่บกระดอนนะอุ้มเนาะแซ่บปะแซ่บให้อิ่ม
เย่
ชิมกันนะ ป๊าด
เห็นว่าว่าฉันคืออึ่งพนนะ
อืม
ของกับว่าเจ้าของคืออึ่ง
โอ้
สมมติกินอึ่งอะ
อืม ป๊าดแซ่บคักอุ้ม อืม อืมป๊าดแซ่บแห้ง
นี่แซ่บไปกินไปรวดไม่ต้องมาเว้าอ้างฉันดอก เหน่งกะกินคุณ
อืม ป๊าดอิ่มเบิ่ง อืมป๊าด ป๊าดป๊าด แซ่บปะอุ้ม แซ่บคักเนาะ
หน้าตาจังสิกับว่าแซ่บติคุณ
แซ่บกระดอก ป๊าดเบิ่งไข่
สลับบ่ได้สลับบ่ได้
อือหือ
จักว่าพากันกินอีหยัง
อืม อืมเอาอีก อืม แซ่บแห้ง อืม ปาด
อย่ามาไก่ฉัน กินก็กินไป
บ่รู้จักของแซ่บเนาะ อืม
แต่ขนาดกบฉันยังขนคิงลุกแล้วอันนี้อึ้งพะนะ ผมมาแล้วก็ข้อแข็ง
อืม ปาดสุดยอดเลยอิม โอ้ ปาด อืม อืม อุ้ม คุณได้เอาน้ำมาบ่นี่
บ่ฉันลืม
เอ้า อิม คุณไปเอาน้ำกับฉันได้บ่ เฮ้ยหรือว่าอุ้มไปเอาให้ซุมฉันแน่ซุมฉันกินอยู่ไหม
อุ้ยเศร้าเศร้าเศร้าจะมาหาใส่ฉันอยากก็ไปเอาเองโลด
ก็ได้ อุ้มฝากให้มื้อฉันนะเด้อ มื้อฉันไปแป๊บเดียว ฝากให้นะเด้ออุ้ม
เฮ็ดแนวกินก็เฮ็ดแต่แนวเจ้าของมัก เฮ้ยมันมาตามใจเฮา โอ้ย สู้สิเจ็บท้องแท้ โอ้ยว่าท่านได้กินหยังตั้งมื้อเช้า เฮ้ยกินแต่ข้าวก่อนก็ได้ดอก เดี๋ยวเจ็บท้องมาอีแม่สิด่า หืม คุณครูอยู่โรงเรียนสอน สอนมาอย่างวะ เขียดตัวกินไข่ เกียดปลาไหลกินน้ำแกง โอ้ เข้าใจแล้วที่คุณครูสอนนั่นนะ สงสัยเป็นแบบนี้นี่เอง เฮ้ย เห็นตัวแล้วก็ขนกิ้งลุก กินได้ปะล่ะ กินยังไง มันเจ็บท้องมากนี่แม่ก็สิได้อีกเด้ เคยยากไปหาหมออีก แต่ว่าคันครูสอน คือสิแม่นเรียงจริงอยู่ดอกครูว่าตัวดอก เอ้า เกลียดตัวกินไข่ นี่ฉันบ่กล้ากินไข่ กินน้ำแกงไปก่อน อืม แซ่บอีหลีตัวล่ะ อืม แม่นความครูว่าคักคัก มีผู้ใดมาเห็นบ่วะ เฮ้ย ไม่เห็นสวนอุ๋มอิ๋มแล้ว เขาก็หยิบไปไกลแล้วล่ะ อะ เอาเอาวะ เขียดตัวกินไข่ เขียดปลาไหลกินน้ำแกง กินแต่ไข่ไปก่อน อืม ว้าคือแซ่บเลย ว้ายแซ่บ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 
เฮ็ดหยังอุ้ม
อุ้ยสไลด์แมงวันให้มุคุณนี่ ใส่ละน้ำเอาน้ำมากินทำไม ไล่แมงวันจนว่าเมียเราได้เนี่ย
เขาก็ยังสนิท อุ้ม
ไม่หยัง
แนวกินหมู่ฉันคือยังสำนี่
เอากับแมงวันมันกินฉันก็เลยไล่ไป แมงวันหลายที่ยังนี่
โอ้ยสงสัยแมงวันลักกินอึ่งเฮาเนาะอิ๋ม อืมน่าจะแม่นอุ้ม